จะมาดูกันว่า เกมเติมคำศัพท์ในวันนี้ จะมีคำศัพท์คำว่าอะไรบ้าง โดยพี่จะมาสอนคำศัพท์ทั้งหมด ห้า คำ ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่อาจจะมีประโยชน์ในข้อสอบ A-level ที่เรากำลังจะได้ทำในเดือนหน้า นะครับ ก็คำศัพท์ทั้ง ห้า คำเป็นคำศัพท์ หมวดตัว A แล้วก็ สอง ใน ห้า คำเนี่ยจะเป็นคำศัพท์ที่อยู่ในเกมเติมคำศัพท์ด้วย อ่า โอเค เดี๋ยวพี่ขอเริ่มที่คำแรกเลยนะครับ คำแรกคือ anthropology anthropology A N T H R O P O L O G Y anthropology ก็คือ มนุษยวิทยา ก็เป็นการศึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์อะไรประมาณนี้ครับ คำที่สองคือคำว่า appreciation appreciation A P P R E C I A T I O N appreciation คำนี้เป็นคำศัพท์ในระดับ บี สอง นะครับ แปลว่าความสำนึก ความสำนึกหรือว่าความชื่นชมก็ได้ ยกตัวอย่างนะครับ เช่น He has no appreciation of our difficulties ก็คือเขาไม่มีความสำนึกในความลำบากของเราเลย คำต่อไปครับ Armory Armory A R M O U R Y Armory แปลว่าคลังแสงนั่นเอง โอเค ยกตัวอย่างประโยค เช่น The two countries signed an agreement to reduce their nuclear armories. ทั้งสองประเทศเซ็นข้อตกลงว่าจะ ลด จำนวนคลังแสงอาวุธนิวเคลียร์ คลังแสงก็คือเป็นที่ที่เอาไว้สำหรับเก็บอาวุธนั่นเอง คำถัดไปครับ Assure Assure A S S U R E D assured แปลว่าเชื่อมั่นนะครับ ยกตัวอย่างประโยคครับ เช่น The agreement required South Korea to provide an assured market for American products. ข้อตกลงเนี่ยต้องการให้เกาหลีใต้ให้ตลาดที่น่าเชื่อถือกับสินค้าอเมริกา คำสุดท้ายครับ คือคำว่า attach attach A T T A C H attach แปลว่าทำให้ติดกัน คำนี้จะเป็นคำศัพท์ในระดับ บี หนึ่ง นะครับ อ่า โอเค ยกตัวอย่างประโยคครับ เช่น Make sure the rope is firmly attached before attempting to climb down it. ต้องมั่นใจว่าเชือกเนี่ยมัดแน่นก่อนที่จะปีนลงมานั่นเอง โอเค แล้วก็เรามีทิปส์นะครับ ง่ายๆ เนาะ ทิปส์ในวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของกาวหรือว่า glue กาวเนี่ยเป็นวัสดุที่ใช้เชื่อมวัตถุสองชิ้นให้ติดกันครับ กาวจะมีทั้งหมดสองประเภทครับ ก็คือกาวธรรมชาติแล้วก็กาวสังเคราะห์ เราเนี่ยจะใช้กาวตามรูปแบบการใช้งาน เช่น ถ้าสมมติเป็นเทปกาวใช่ไหมครับ ก็เอาไว้ติด อาจจะเป็นสายไฟ หรือถ้าเป็นกาวทาท่อแล้วก็ไว้ทาที่ท่อ อะไรประมาณนี้ครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูแบบฝึกหัดของเรากันนะครับ อ่า แบบฝึกหัดของเราในวันนี้เป็นคำศัพท์ในชุดที่สามเนาะ คำสองคำในวันนี้ก็คือคำว่า appreciation และ attach อ่า และ attach อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสองคำนี้ควรเอาไปเติมในคำไหนเนาะ สามารถกดหยุดเพื่อที่จะไปทำแบบฝึกหัดให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมาฟังเฉลยก็ได้นะครับ อ่า โอเค คิดว่าเราทำแบบฝึกหัดกันเสร็จแล้วเนาะ โอเค คำแรกนะครับ อ่า คือคำว่า appreciation ใช่ไหม คือความสำนึกหรือว่าความชื่นชมอะไรประมาณนี้ ส่วน attach แปลว่าผูกติดหรือว่ามัดแน่น ทำให้แน่นอะไรประมาณนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบของประโยคเลยเนาะ ข้อหนึ่งครับ เขาบอกว่า we จุดจุด the cable to a piece of stone เราอะไรสายเคเบิลกับหิน แน่นอนเราจะต้องทำอะไร เราจะต้องมัด หรือเราจะต้องผูก ก็ต้องใช้ attach อ่า ส่วนอีกข้อหนึ่งครับ woman เอ่อขออภัยครับ women have a truer ก็ต้องตอบ appreciation of character than men อ่า ก็คือถ้าเราดูเฉลยนะครับ อ่า ก็จะเป็นตามนี้ สตรีหรือว่าผู้หญิงเนี่ย อย่างรู้นิสัยใจคอคนได้ดีกว่าคนที่เป็นผู้ชาย อะไรประมาณนี้ครับ อ่า โอเค และนี่ก็คือเฉลยของแบบฝึกหัดเนาะ เดี๋ยวพี่จะส่งสไลด์แล้วก็ส่งเฉลยแบบฝึกหัด รวมถึงคลิปวิดีโอเข้าลงกลุ่มให้นะครับ ลองไปศึกษาดูเนาะ อ่า โอเค ก็วันนี้ก็บทเรียนมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ